สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่บริเวณบ้านกุดกว้างหมู่ สิบเจ็ด ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชม น้ำล้นฝายน้ำล้น ที่ห้วยท้ายหมู่บ้านกุดกว้างนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแก่งน้ำต้อนนะครับ หลังจากที่ช่วงนี้ฝนตกหนักติดต่อกันมาหลายวันนะครับ ก็ทำให้น้ำล้นฝายขึ้นมา ชาวบ้านก็พากันออกมาหาปลาครับ นี่ก็กำลังยกยอนะครับ ปลาใหญ่ไม่ค่อยมีเลยครับ มีแต่ปลาน้อย ฝั่งนู้นก็กำลังหว่านแหกันเลยนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดแชร์ด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆ เหตุการณ์ใหม่ๆ ขึ้นมาจะได้ไม่พลาดนะครับ ขอบคุณครับ